สวัสดีจ้าแนนซี่จ้วดจ้าดมาแล้วค่ะมื้อแนนซี่จ้วดจ้าดมากินข้าวจ้ะพี่น้อง เมนูง่ายๆพี่น้องหมกปลา กินยังกะแซ่บคนกินแซ่บเบิ่งติ๊บข้าวพี่น้อง ติ๊บข้าวติ๊บบอกย่อย หมกปลาจ้าหมกปลาใส่ผักอีตู่อยู่สวนผักอีตู่ หอมหอม คือฮ้อนแท้ล่ะ อืมอร่อย เอาติ๊บข้าวไปทางนั้นก่อนฮ้อน มันขอไข่ หมองทองมัน มันมัน เหลือยักบาท
จ้า เออ ใครก็ได้สามพันอยู่ ไปรถมันที่เฮ็ดบาปแล้ว
เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อเลขห้าศูนย์สาม
ไปรถ
เอาไปใส่สามศูนย์ห้า พี่น้องเอ้ย พากันแต่ไหนแต่ตด
เออ อันเขาจะ
พากันไหนแต่ตดเลยบ่ได้สับ
ไปรถมันเขาจะมาห้าห้าห้าศูนย์สาม เออซื้อระหว่างห้าสิบโอ้สามสิบคูณเช้าระหว่าง แต่เทื่อนี่ ว่าออกอยู่กับพ่อไปรถหมื่นสาม
กินยังไงพี่น้องมีหยังก็กิน บ่เบ้อบ่เบ้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มันมาก็ซื้อเลขกลับกัน ห้าศูนย์สาม เพิ่นซื้อไปสามศูนย์ห้า ฮอดก็เลยได้ตัวเป็นพี่น้องเอ้ย
ขั้นแม่นแต่ว่าขั้นแม่นพูดจังนึงเหรอว่าเขาอีสันจังแล้ว สร้างให้เดินมาพละเขาทำนี่แล้วให้เดินก็โอ้ย เออ
ถือว่าจุ่ม
มีแนวมาบังอยู่ให้รู้เจ้าได้แน่อยู่ เออ มาแล้วไป เออ เอออะไรก็ใช่กูไป ไปเหลือสามร้อยว่ะ เอองั้น เป็นสิบบาทแล้ว เลขจะสองสี่เก้าแปด เก้าแปดก็ฝันว่าเขาบอกอันสองศูนย์ห้าเก้าแปดศูนย์ เราก็ซื้อได้เป็นศูนย์อันนี้ เออ เอาเลยค่ะ
มาเก็บเลย
ไปเก็บเก็บ ขนาดเราแห้ง
มาเก็บคนหมาน
มันอยู่คนคนซื้อให้บ่บ่มา ตัวไหนตัวไหนแหละตัวนี้บ่
เอาข้างหน้าคนนี้ยังเลยใหญ่
กินข้าวเอา มึงท่อง
ว่าสิได้เงินเป็นหมื่นว่าโอ้ย อีนางว่าก็บอกว่าประสบเป็นเนาะที่นางก็เจ็ดมาแม่ของมันอยู่
อืม
โอ้กินข้าวก็ไล่สุดบ่เยอะนี่
มีช่วยได้เอา
โอ้ยดิ
ก็ไม่ได้มูกินนะ
แม่น
ผู้ใดกล้อง
โอ้ยนายใส่เมื่อคืนนี่กินยุบนึง
จ้าเสือ
ไม่จะพวกถือเลยเขาเจ้ามาก
ครับ
เลาะเล่นมือนี้เขาเจ้าถือเลขพี่น้องเอ้ย
โอ้ยก็เด็กกูละสี่ห้าหมื่นเท่านั้นแหละ
ไอ้ผู้สิงหาเมือง มาทั้งหลังมันเอามันท้องมันยังน้อยไงนี่มันมันบ่มีน่ะ บอกเออเปิ้นมาเก็บอยู่ยังอยู่มันมามาประพาดเอาให้มันเนาะ โอ้ยมาเก็บเอารถว่ะ
เมื่อนั้นก็ ก็กินปลาได้เดี๋ยวพี่โตอ้าขาดเบิดแต่มันสองดิ
ว้ายสองกับแปดสิบบาทนึงคือเรื่องอะไร
เด็กๆอยู่ซ้าย
เงินพันหก
ชื่อเด็กจุด
ตัวได้ห้าแปด ไม่แปดไม่แปด
พันแปดคือพันหก
พันหก
พันหก
พันหกซื้อเด็กล่าอีกสองร้อยขึ้นเด็กเก้าก็ สองร้อย
เลขล่าออกยำขึ้น
ไม่ใช่ทางนี้นางสัก เด็กล่าก็สองร้อยเด็กนี่ก็สองร้อยกับพันหัวไปมาทาง
เด็กเอาสองสี่กันยังวัน
ฮะ
ฮะ
สองสี่
ก็ยัง ห้าก็ซื้อเลขล่าอยู่ได้มันขึ้น
คืออะไร
เจ็ดศูนย์
คือกัน หา
เออว่าคนนี้มัน สี่หา
แล้วหาหาหก
เออยิ่งมาหาหกอยู่ มันก้อนถึงจะพิกันอันดวงบ่มี
ครับ
ก็คือหกสามไปบัตรวันสายก็เลยซื้อให้ก็เจ้า
ย่างกับขอโทษครับที่หลัง
อืม เออ กูบอกเอาว่า สามสิบคูณสามเนี่ยตัวเดียวว่าอย่างเดียว
โลกันแต่เรื่องเลขพี่น้อง เลขบ่ถึก นายคัก
เนี่ยไปเอา
หืม
ไปเอา
โอเค
มันจะผัด
มันบ่มีหน่วยไงเว้ยเนี่ย
ต้องมาซุกเลยมันเหลืองเลย
อืมอันนี้มันมันสุก บางหน้าพี่น้อง
จำ
กินง่ายๆมีหยังก็กินอันน่ะ
แล้วเขาจะถือเขาหา